ผู้ช่วยผู้ที่หนึ่ง ชเชษฐ์ ลือชาผู้ช่วยผู้ที่สองอานิต เลิศ
<laughs> ก็ วันนี้เล่นต่ำกว่ามาตรฐานมากครับ วันนี้ถ้าให้คะแนนผมคิดว่าซ้อมในวันนี้เนี่ย ไม่เกิน 55% ของสิ่งที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องเล่นและจะต้องเป็น และนี่เป็นปัญหาของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกครั้งที่เล่นกับทีมกลุ่มท้ายตาราง ซึ่งผมต้องหาทางแก้ไขให้ได้ แต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับก็ถือว่าเป็น3แต้มที่ทำให้เราเป็นจ่าฝูงต่อไปขอบคุณแฟนบอลทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจครับ ทุกแมตช์จากนี้ไปต้อง3แต้มอย่างเดียวต้องชนะอย่างเดียวเพื่อแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนเราจะเป็นแชมป์ ในฤดูกาลนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะคะทุกท่านนะคะที่ เดินทางมาให้กำลังใจพวกเรานะคะถึง กรุงเทพนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะแฟนบอลทุกท่านนะคะแล้วก็แฟนบอลทุกท่านที่เชียร์อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ต้องบอกตรงๆว่าวันนี้โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ ไม่ happy นะคะกับการเล่นของทีมนะคะและเชื่อว่าแฟนบอลหลายท่านก็คงจะ ไม่ถึงแม้จะได้3แต้มแต่ก็คงจะไม่ค่อยมีความสุขนักนะคะ ก็คงจะมีความรู้สึก เดียวกันนะคะในขณะที่กองกลางยังเก็บบอลไม่ค่อยได้นะคะ โยนเอาโยนเอากองหน้าทำประตูไม่ได้แบบนี้นะคะก็ต้องโค้ชก็คงต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขนะคะส่วน แมตช์ต่อไปนะคะเราจะไปเจอกันอีกทีนะคะวันพุธที่ถึงนี้นะคะในรายการโตโยต้าลีกคัพนะคะเราจะไปเยือนราชบุรีนะคะก็ไปเชียร์กันเยอะๆนะคะแต่เชื่อว่า วันพุธที่ถึงนี้นะคะเราจะเล่นได้ดีกว่านี้นะคะเราจะไม่เสียเชฟแบบนี้นะคะก็ขอบคุณที่ทุกท่าน อยู่เคียงข้างพวกเราอยู่เสมอนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดแต่เชื่อว่าเราทำได้ค่ะ
โอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ กูคือแชมป์สองเราโอเล่ กูคือแชมป์สองเรา